ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง รักษาพระคำของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญ และสามัคคีธรรม ในพระธรรม กาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่ยี่สิบห้า ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย กาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่ยี่สิบห้า พี่น้องคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยความลับในการได้รับชัยชนะทุกวัน ในการดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ พระองค์กล่าวว่า ใครที่มีบัญญัติของเราและประพฤติตามบัญญัติเหล่านั้น คนนั้นเป็นคนที่รักเรา และคนที่รักเรานั้น พระบิดาของเราจะทรงรักเขา และเราจะรักเขา และจะสำแดงตัวให้ปรากฏแก่เขา ถ้าคุณต้องการให้พระองค์สำแดงตัวในชีวิตของคุณ และให้พระสิริของพระองค์ปรากฏผ่านทางชีวิตของคุณ พระองค์ตรัสว่ามันเป็นเรื่องที่ง่าย นั่นคือจงรักษาพระคำของเรา พี่น้องคะ พระสิริของพระองค์เป็นที่ประจักษ์เมื่อคุณปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ จงระลึกถึงงานแต่งงานที่หมู่บ้านคานาในกาลิลี เมื่อพวกเขาต้องการเหล้าองุ่นเพิ่ม มารีเตือนคนรับใช้ว่าจงกระทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด หลังจากนั้นพระเยซูตรัสสั่งให้พวกเขาเติมน้ำในหม้อ และเมื่อทำเช่นนั้น น้ำก็กลายเป็นเหล้าองุ่น นี่เป็นหมายสำคัญที่บันทึกไว้ครั้งแรกของพระเยซู หลังจากนั้นยอห์นก็บอกเราเกี่ยวกับการอัศจรรย์นั้นว่า หมายสำคัญครั้งแรกนี้พระเยซูทรงทำที่หมู่บ้านคานา ในแคว้นกาลิลี และทรงแสดงพระสิริของพระองค์ พวกสาวกของพระองค์ก็วางใจพระองค์ พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ในยอห์นบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดนะคะ จงพิสูจน์ถึงความรักของคุณ โดยทำตามพระคำของพระองค์ แล้วคุณจะมีประสบการณ์กับพระพรและการอัศจรรย์ ในพันธกิจ งาน ธุรกิจ การเงิน ร่างกาย และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณ พี่น้องคะ ถ้าคุณพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนยากลำบาก อย่าสิ้นหวัง จงนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาฝึกฝน เราเป็นผู้ปฏิบัติตามพระคำ นั่นคือเราทำตามพระคำ ความท้าทายที่คุณเผชิญ คือโอกาสในการสำแดงความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพิสูจน์พระคำของพระองค์ ดังนั้นจงเป่าประกาศถึงสุขภาพที่ดี ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง และชัยชนะของคุณ ในพระเยซูคริสต์ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันมีชัยชนะตลอดไป เพราะว่าฉันบังเกิดจากพระเจ้า และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยพระคำของพระองค์ พระองค์ผู้ทรงอยู่ในฉันยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก ชีวิตของฉันมีไว้เพื่อพระสิริของพระเจ้า นั่นคือฉันชนะทุกวัน นั่นคือมรดกของฉันในองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉันเข้มแข็งในพระองค์ และได้เปรียบในฤทธิอำนาจแห่งกำลังของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้า พระวจนะแห่งความจริงวันนี้เปิดเผยกับเราว่า พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยความลับในการได้รับชัยชนะทุกวันในการดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ นั่นคือเราต้องให้พระองค์สำแดงตัวในชีวิตของเรา และให้พระสิริของพระองค์ปรากฏผ่านทางชีวิตของเรา โดยการที่เรารักษาพระคำของเรา โดยการประกาศพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอ พี่น้องคะ จงพิสูจน์ความรักของคุณที่มีต่อพระองค์ โดยการทำตามพระคำของพระองค์ แล้วคุณจะมีประสบการณ์กับพระพรและการอัศจรรย์ในพันธกิจ งาน ธุรกิจ การเงิน ร่างกาย และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณ พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าหนุนใจกับเราว่า พระเยซูทรงปรารถนาให้ผู้ที่ติดตามพระองค์ กระทำการอย่างที่พระองค์ทรงกระทำ นั่นคือทำกิจที่ยิ่งใหญ่ โดยการที่สำแดงความรักของพระองค์ผ่านทางความเชื่อของเรา การนำความเชื่อของพระคริสต์ในการประกาศข่าวประเสริฐและทำการอัศจรรย์ในทุกที่ที่เราไป นี่คือความรักที่เรามีต่อพระองค์ ประการที่สอง พระองค์ทรงประทานฤทธิเดชผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่ผู้เชื่อทุกคน ที่จะทรงตอบคำอธิษฐานในพระนามของพระองค์นั้น ผู้เชื่อสามารถกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ได้อย่างมากมายในพระนามของพระองค์นั้น พี่น้องคะ ถ้าวันนี้คุณเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนยากลำบาก วันนี้พระคำของพระเจ้าหนุนใจกับเราว่า อย่าสิ้นหวัง แต่จงมองไปที่พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงทำให้คุณมีชัยชนะแล้ว จงนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาฝึกฝน ผ่านทางพระคำของพระเจ้า ให้เราที่จะเป็นผู้ปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ เหมือนอย่างที่เราเชื่อในพระนามของพระองค์นั้น คือเมื่อเราทำตามพระคำ ความท้าทายที่เราเผชิญนั้น จะกลายเป็นโอกาสที่เราจะเติบโตขึ้นในพระคุณของพระเจ้า จะเป็นการพิสูจน์ว่าความรักที่คุณมีในพระองค์นั้น เป็นความรักที่แท้จริงหรือไม่ พี่น้องคะ เราสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้ เราสามารถพิสูจน์พระคำของพระองค์ ผ่านการเป่าประกาศถึงสุขภาพที่ดี ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง และชัยชนะของคุณที่มีในพระเยซูคริสต์แล้ว และพระองค์ทรงทำสำเร็จแล้ว และพระองค์พร้อมที่จะทำงานอยู่เหนือผู้เชื่อทุกคน ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องในทุกๆวัน ในการที่จะเติบโตในพระคำของพระเจ้า และสำแดงชัยชนะของพระองค์ในชีวิตของคุณ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์